สวัสดีผมยุทธการ Starter ผมอยู่ผมนายปริ้นนะครับอยู่เกมที่ชื่อว่า Spore นะผมก็หลายๆคนน่าจะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีแล้วผมเพราะว่า Spore เนี่ยเป็นเกมที่เรียกได้ว่า ความสนุกไม่เคยจางหายนะผมก็เราเริ่มเลยดีกว่านะครับผมขอเลือกดวงดาวที่ไกลผู้คนนิดนึงนะผม เราจะเริ่มตั้งแต่เป็นเซลล์กันเลยนะผม cell stage เลยทีเดียวนะผมจะว่าการการเริ่มจากเซลล์เนี่ยจะเป็นช่วงฝึกหัดนะผมก็การใช้ชีวิตของการสร้างตัวละครเราเริ่มต้นจะเริ่มจากเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะผมเราจะสร้างหรือวิวัฒนาการไปทางทิศทางใดเนี่ย สปอร์ เราจะเป็นผู้กำหนดตัวสปอร์ได้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นไปยันทุกอย่างยันออกนอกอวกาศเลยครับเราไปเริ่มเลยดีกว่าครับผมขั้นแรกครับเขาจะให้เลือกเราหนุ่มเขาจะให้เราเลือกว่าจะให้เราเป็นสายกินพืชหรือสายกินเนื้อนะผมซึ่งเราจะเป็นพวกที่ ไม่รักสงบนะครับเราจะกินเนื้อฮะ จะมีทั้งหมดเลือกจะมีเลือกสามแบบคือ easy normal และ hard ขอ normal พอแล้วกันนะผมไปครับ ชื่ออะไรดีเราขอตั้งชื่อว่า starter แล้วกันนะผม starter ครับ ไป เรื่องราวถูกกำหนดเริ่มต้นจากที่นี่ ที่ดวงดาวแห่งสุริยะจักรวาล ปะวะมัวนะ เมื่อมีอุกกาบาตได้โคจรเข้าไปกระทบ กับบริเวณ กำลัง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 กระทบ สิ่งมีชีวิตได้กำเนิดขึ้นจากอุกกาบาตที่ตกลงมายังพื้น อะไรเนี่ยพื้นดาวเคราะห์นี้ โอ้ม นี่แหละจุดเริ่มต้นของสปอร์มิ่ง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  ผู้แข็งแกร่งนั่นถึงจะอยู่รอด เอาแล้วจุดเริ่มต้นของสปอร์มาแล้ว ขั้นแรกเลยนะ นี่คือตัวเรานะ โอเคขั้นแรกเลยจะมีหลอด ดี เอ็น เอ ให้เราดูว่าตรงไหนคือวิวัฒนาการได้โอเคขั้นแรกครับ เอว่าแต่ เงียบ เราเป็นสัตว์กินเนื้อนะผมเราต้องกินได้แต่เนื้อเนื้อเอ้ย เมื่อก่อนกูเล่นไม่ได้ไงเนี่ย ไปไหนไม่แดกก่อน ขอแดกหน่อย ขอแดกหน่อยงับ ขอแดกหน่อยโอ้ยจะไปไหน ขอแดกหน่อยเฮ้ยกลับมานี่ก่อน ตายมึงตายงับ เอ้ย เอ้ยงับ เอาแล้วเว้ย พอเราเริ่มโตใหญ่ขึ้น รอบข้างก็จะวิวัฒนาการตามเรา แต่ว่าเมื่อกี้นี่นะแดกไปงับ ไอ้พวกนี้แข็งแกร่งกว่าเราครับอ้าโดนกัดเพ่นแล้วอ้าย โหนี่มันตัวอย่างควายเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันก่อนเราคุยกันก่อนเราคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน กูไม่อร่อยหรอก เอ้ยเอ้ยอะไร อุ้ย อันนี้คือฉากโดนแดก โอ้โห เฮ้ย มันมีอะไรไม่รู้ออกมา หรือว่าจะเป็น correction งั้นเหรอ คือเมื่อเราเก็บเนี่ยมันจะเขาบอกว่าถ้าเราเก็บเนี่ยทำให้เราได้รับพลังอันพิเศษเทพซ่าขึ้นมา ได้รับพลัง Attack Break แต่ว่าต้องต้องวิวัฒนาการก่อนนะนะ นี่นี่นี่ เอาแล้ว เรียกหาคู่ นี่ไงเรียกหาคู่ เมื่อเราเมื่อเซลล์สองเซลล์ที่เผ่าพันธุ์เดียวกันได้พบเจอกัน จะเกิดการออกไข่และสืบพันธุ์วิวัฒนาการต่อออกไป พูดเหมือนอาการเนาะ ก็เมื่อเราถึงขั้นนี้แล้วผมก็สามารถปรับเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่แบบ เพิ่มความเทพซ่าได้นะครับ ก็อันแรกเลยนี่ อ่า เอาแล้วเว้ย เฮ้ย เราจะต้องมีปากเอาไว้แดกอยู่แล้ว เพราะเราเป็นสัตว์กินเนื้อใช่ป่ะ ปากนี่เราถอดทิ้งไม่ได้ผมเพราะเราต้องกินเนื้อไง ส่วนอันนี้ เซลล์มันมีแค่นี้ไม่ได้เราได้แค่อันเดียว <laughs> เอาไปปรับไปเป็นสี อือหือ บอกเลยว่า โอ้โห อย่างน่ารังเกียจ เราขอลองดูก่อนว่ามีอื่นอีกไหม เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับ สีดำๆค้ำๆ โอเค คำถามคือทำไมมันเปลี่ยนสีไม่ได้ล่ะลูก โอเค เอาตามนี้ก่อนแล้วกันครับ โอ้โห ต้องมีการเปลี่ยนชื่อสปีชีส์ด้วย กดโอเคเลยแล้วกัน ไม่ได้ว่ะ ต้องใส่ชื่อก่อน Starter วี ทู อ่ะ description เทปซ่า ไปเลย เอาครับ ตอนนี้เราได้ขั้นที่สองมาแล้วนะผม ออกจากไข่มาเลย มา ทีนี้เราก็ไม่กลัว monster จะมาทิ่มแทงเราแล้ว ยิ่งเรากินเรายิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ้ย โอ้โห มึงเก่งกับกูเหรอไม่ยอมเว้ย แดกแม่ง ไปไหน เมื่อกี้ทำอะไร กินแม่งอืมอืมอืมอร่อยอืมแปลงร่าง เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ก็เมื่อก่อนนะครับ เราเชื่อกันว่า แมงกะพรุนเนี่ยเกิดมาก่อนเรานะฮะทำให้เราเจอแมงกะพรุนก่อนอ้าโดนแดกแน่ โดนแดกแน่ ไม่ อ้าวชิบหายแล้วช่องแคบมะละกาออกไม่ได้แล้ว อุ้ย อุ้ยเบาๆสิ โอ้ยโอ้ยเบาๆ โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ยเบาๆ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เรียกหาคู่ได้แล้วนี่หว่า ไปครับเราเรียกหาคู่แล้วครับ โอ้โหตัวอย่างควายเลย โอเค การเรียกหาคู่ทำให้เราสามารถวิวัฒนาการขั้นต่อไปได้ วิวัฒนาการต่อเลย สุดยอด ก็ถามว่าวิวัฒนาการอะไร รู้สึกว่าจะวิวัฒนาการอะไรเพิ่มไม่ได้เลยแล้วกูจะกดไปทำไมเนี่ยโอ้อ่อนแอไร้สาระ <laughs> อ่อนแอมาก ไร้ค่าจริงๆเลย โอเคครับเราไปกินไอ้พวก นี้ต่อครับ จะได้แข็งแรง แดกสิแดก แดก บวกหนึ่งแล้วบวกหนึ่งแล้วเราต้องเก็บเรื่อยๆครับให้มันพอที่จะเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงขึ้น อันนี้กดถ่ายภาพเนี่ยถ่ายเพื่ออะไรวะ ไอ้นี่อะไรสาหร่ายกินได้ปะ เราไม่ได้กินพืชเนี่ยเรากินเนื้อ พวกนั้นก็กินเนื้อเหมือนเราครับ อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าทิ่ม อย่าทิ่มอ้าอย่าทิ่มบอกว่าอย่าทิ่มเดี๋ยวก็ทิ่มกลับเลยนี่โอ้ยไอ้บ้า ไอ้อย่าทิ่มโอ้ยบอกว่าอย่าทิ่มไง ชิบหายแล้วนั่นตัวอะไรวะเนี่ยเอาหูแตกแตกสลาย หายในพริบตา ตรงนี้หลบเลย เฮ้ยนั่นไงต่อกันใหญ่เลยนี่อ่ะกินรัวๆอ้าอย่าทิ่มสิ เอาเว้ยเรากินตัวเล็กๆก่อนแล้วกันครับอย่าเพิ่งกินตัวใหญ่เรายังไม่แข็งแกร่งพอ เราแข็งแกร่งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะไล่กินมันตัวหู โดนมันกินวะเนี่ยไม่โดนนะ นี่ครับกินมันแทนเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเกิดเกิดแล้ว นี่ไง เราเอาแล้วครับเริ่มมาอยู่ในช่วงอีกยุคนึงแล้วเราจะไปให้ไกลกว่านี้นะผม เราจะต้องวิวัฒนาการไปให้ไกลกว่านี้ กินรัวๆกินรัวๆโอ้ยตัวอย่างใหญ่เลยขอส่องหน่อย นี่คือโดนมันกินได้ป่ะน่ะนั่นไงโดนกินได้ด้วยชิบหายแล้ว เมยโหนี่ใหญ่กว่าอีกโหแต่ละตัวตายห่าแล้ววิวัฒนาการกันไวกันไปแล้วนะ เงียบเราก็กินตัวเล็กก่อนครับอย่าเพิ่งกินตัวใหญ่กัน โห้ยโห้ยโห้ย ว่ายหนีดีรออะไร เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินกินกินเอาแล้วอะไรไม่รู้โผล่มาครับเป็นเจ็ตครับผมเพิ่ม speed ได้นะผมโอ้โหเด็ดเด็ดมากเลย อ้าวว่าไงกัดตูดแม่มเยย เอ้ยเอาแล้วเว้ยเราเริ่มกินตัวเล็กกว่าได้แล้วครับ นั่นมันคืออะไรทำไมรู้สึกเหมือนเป็น เชื้ออะไรอย่างเลย สามารถเรียกคู่ได้โดยการใช้นี้รู้แล้วแต่เราไม่เรียกไง เอ้ยเอ้ยแดกแม่งเลยแดก จะไปไหนจะไปไหนหนูกลับมาดิกลับไปกลับมาดิเอ้ยไม่แดกก่อนเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะสู้ว่ะสู้สู้ว่ะเฮ้ย แน่อ่ะกูกินเนื้อนะมึงมึงสู้ว่ะวายตามไม่ทันเอ้ยกลับมาก่อน เรียกครูแหละ พัฒนาการนิดนึงไม่ไหวแล้ววายไม่ทัน นี่ไงเจอแล้วฮัลโหล โอเคครับ ขั้นต่อไป ใส่อะไรดีเนาะให้แบบว่าเพิ่มความแข็งแกร่งนิดนึง นี่ไงได้เจ็ตมาแล้วครับใช้ยี่สิบห้าเลยวะไอ้บ้าเอ้ย เพิ่ม speed สองอันนี้เพิ่ม speed หนึ่งแค่สิบห้าแล้วก็เพิ่มระยะการมองเห็น ปากอันนี้คือ attack and break สามารถใช้โจมตีได้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นด้านหลังแล้วกันครับ นะ สองฝั่งไปเลยนี่หน้าหลัง เออ เนี่ยอย่างนี้ป่ะกำลังดีเลย แล้วก็สันหลังเฮ้ยสันหลังนี่มันยืดได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเท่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  เฮ้ยโอ้โหมันขยายได้ก็ไม่บอกอือหือ โหผมนี่ ใหญ่ๆไว้ก่อนพ่อสอนไว้ตัวต้องใหญ่เอ้ยนี่ก็ใหญ่ไปป่ะวะน่าเกลียดไปนี่เลยกำลังดี ตัวต้องเป็นป่อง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 ใหญ่ๆเพิ่มความอึด เราขับถ่ายจะสั้นไปวะมันต้องอีกนิดนึงนี่นี่นี่กำลังดีนิดนึงเออเออเออกลางๆตัวเล็กๆไม่ได้ดิ มันดูน่าเกลียดไปนิดนึงอะเอาหัวเล็กๆเออนี่แหละ สุดยอดสุดยอดเลย ต่อไปสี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  โอเคโอ้โหสีมุ้งมิ้งมากมุ้งมิ้งกันไป เอาสีดำๆแล้วกัน เออมันเหมือนตัวตะกรวดทรายไงไม่รู้ถูกอะเอาสีเทาๆอะ ยิ่งหนักใหญ่เลย ปวดหัวก็สีแบบ เรื่องสีนี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับการเล่นเกมจริงนะ นี่แล้วกันสีเหมือนจิ้งจกโอ้โหน่ากลัวชิบหาย นี่แล้วกัน โอ้นี่มันเหมือนเป็นขี้เลื้อนเลยอะอันนี้ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ นี่เลยสีแดงเลย เฮ้ยเอาว่ะใช้ได้ว่ะนี่เลย นี่มาแล้ว ทีนี้ละมึง เดี๋ยวรออีกยี่สิบห้าครับทำเป็นเจ๊โอ้ยดูดิมีเหมือนมีขาเหมือนมีขาแล้วอ๋อเท่เท่เท่ โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเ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 อ้ย โอ้ยโอ้ยพิษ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 แดกแม่งแดก โอ้ขั้นใหม่มาครับอ้าวตาย เอ้า กินได้แต่ตายเฉยเลยได้ใหม่มาเว้ยสปิริตพอสอะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทันน่าจะเป็นแน่นอนครับผม อ่าพิซซ่อน potion ดิน่าจะเป็นพิษมั้งพิซซ่อนถูกแล้วแหละ โตมันใหญ่มากเลยอะ โอเคเดี๋ยวจะว่ายไปหาเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเหยื่อเหยื่อ เอ้ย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 เอาไงเฮ้ยเอ้ยเอาไงวะเอาไงวะเอ้ยเอาไงวะเอ้ยเอาไงวะ เอ้ยเอาไงวะ พวกมึงนี่แม่งว่ายหนีด้วยอย่าว่ายแล้วหนีสิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยื่อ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 เสร็จเสร็จกูเสร็จกูเจอเหยื่อแล้วแดกไม้แดกก่อน โอ้โห อุ้ยอุ้ยโดนทิ่มตูดเลือดลดเลือดลด ทำไมจับตัวเดียวมันยากขนาดนี้อ้าวกูจับนี้ก็ได้อะ ความเร็วมีผลต่อการต่อการวิ่งนะผมแต่ว่าวิ่งตามชาวบ้านไม่ทันอดกินเลย กินอะไรได้บ้างเนี่ย อืมหมึก อืม เราได้เราได้กินหมึกแล้วครับ อ้าวมีตัวตายตัวหนึ่ง ได้อะไรมาได้อะไรมา Fast Turn เป็นคีบครับผมทำให้ speed เพิ่มขึ้นอ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาดิวะทิมคืนทิมมาทิมกลับไม่โกง คิดว่าตัวเองมีคีบคนเดียวเหรอเอ้ยมีหนามคนเดียวเฮ้ย ทิมมาทิมกลับไม่โกงเว้ย ไม่โกง ไม่โกงเอาดิเออ คนจริงต้องทิมเว้ยสายทิมสายทิม เอาว่าตัวเริ่มใหญ่แล้วอ่า ใกล้หมดช่วงเวลาการแล้วครับเอาไงเฮ้ยเมื่อกี้จะทิมกูเดี๋ยวเจอพลังแขนขา ย่าเงียบทิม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 แม่งเลยทิมแม่งเลยทิมแม่งเดี๋ยวอ้าวกลางตัวโอ้ยโอ้ยทิมอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยไม่เอาไม่เอาตัวใหญ่ไม่เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่เอ้ยอย่าโดนแดกกูอ่ะอุ้ยเอาแล้วเว้ยเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาเลย โอ้ยโดนทิมตูแล้ว หายแล้วมาสองตัวเลย อ๋อคำรามลั่นเลยทีเดียวโอ้โหตายห่าแล้วกู เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เอ้ยอย่าแดก เอาไงวะ เอาวะสะบัดตัวสะบัดตัวหมุนติ้วเอาหนามหาเอาหนามทิ่มเรียบร้อยฆ่าตัวใหญ่ได้ด้วยเอาดิ เอาวะเอาวะ แต่แหลกไม่ไล่ ตัวมันใหญ่อะแต่มันแหลกไม่ไล่อะโอ้โหใหญ่เกินโอ้อดแหลกเลย อีกสองตัวครับผมจะปลดล็อก cell part เอ๊ะเอ๊ะไปไหนไปไหน แม่งกินแม่งกินแม่ง เอาว่ะสู่อีกโลกหนึ่งเมื่อกี้มึงทำอะไรกูฮะมึงแดกกูฮะมึงอะมึงอะตัวดีเลยเดี๋ยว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 เอาเอาเอาหนามไปกินนี่เอาหนามไปกิน เฮ้ยอะไรอะไร cell part drop เหรอ cell part drop อ่ะไหนไหน drop ไหน drop ไหน เห็นแวบๆเมื่อกี้ เอ้ยเอาว่ะทิ่มตายว่ะเอ้ย เอาแล้ว โซยโซยก่อนโซย อีกอันนึงอีกอันนึง โซยเออ วันนี้ไม่ต้องจบนี่แหละเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นญาติกูปะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยญาติเราเว้ยญาติเราเว้ย อันนี้หลังมีไฟฟ้าครับเราต้องอาจารย์ หลังมีไฟฟ้าเหรอเฮ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนแดกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไงเอ้ยมีหนามนะเว้ยอุ้ยอุ้ยกัดกูกูมีหนามนะอ้าอย่าทำกูขอโทษพี่เอ้า เฮ้ยพวกมึงลุมกูทำไมเนี่ย เอ้าโอ้ยมีหนามนะเว้ยอย่าอย่าบอกว่ามีหนามไง อุ้ยอุ้ยบอกว่ามีหนามเอาตายห่าเลยนั่น ก็บอกแล้วว่ามีหนามไม่เชื่อ ใครให้มากินหนามล่ะอุ้ยอะไรอ่ะ มันมันมันต่อตุ๊บตุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต่อตุ๊บตุ๊บใหญ่เลยเฮ้ยขอบ้างขอกินบ้างอ้าวมันเอ๊ะแข่งกับกูซะงั้นกำ เฮ้ยขอบคุณมากเลยเนื้อไว้เต็มเลยอ้ายเบาๆโอ้ยโอ้โหโอ้ยเลือดเลือดโอ้โหเลือดไหล เอาวะยังค่อยๆพัฒนาไปได้เรื่อยๆ โซย เอาละครับเริ่มอยู่สูงสุดของหน่วยส่งโซ่อาหารแล้ว เอาแล้ววะเริ่มพอเราวิวัฒนาการคนอื่นวิวัฒนาการตามเรานะเว้ยไม่ใช่เราวิวัฒนาการคนเดียวนะเว้ยเออ แดกแม่งทั้งตัวแหละ ไอตัวดำเป็นปัญหาเยอะครับกูว่าคาดว่าโตมามันต้องเป็น เป็นนี่เราแน่ๆเลยศัตรูกับเราแน่ๆเลย ต้องตัดไฟแต่ต้นลมต้องต้องแดกแม่งหมด สีเขียวเหรอ สีเขียวโอเค ฆ่าได้แล้ว เดี๋ยวรอถึงขั้นนี้ผมเดี๋ยวเราจะไอ้นั่นต่อวินาการต่ออ่า เฮ้ยวินาการแล้วก็ได้นี่หว่าไป เรียกหาคู่ วิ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 ทางนู้น มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋ออ๋ออ๋อมามีลูกกันเถอะเอาไม่ใช่อ่ะโทษโทษโทษมาขยายพันธุ์กันเถอะ แน่นอนอย่างที่เราบอกไว้เมื่อกี้เราจะทำเจ็ต โอ้โหครบแล้วนี่หว่า อันนี้เป็นพิษครับอันนี้เป็นเจ็ตเพิ่ม speed โอ้โห หางนี่คืออะไรอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเท่ว่ะ นี่เลย ไอพ่นคู่ไอพ่นเดี่ยวไม่เท่ต้องไอพ่นคู่ดูดูน่าเกลียดปะวะมันก็นิดนึงอะเนอะ อันนี้เพิ่ม speed ใช่ไหมช่างมันครับ ตาเดียวนี่มันไม่ค่อย work นะเว้ยอุ้ยมีสองตาได้นี่ไงสองตาได้น่ารัก เฮ้ยตาเล็กๆก็ได้นะลูก เออว่ะนี่แหละ work เอาละครับวิธีการขั้นต่อไปความเร็วจะเพิ่มขึ้นและมีการมองเห็นที่สูงขึ้นไม่เท่าเท่าเดิมเพราะว่าใช้ตาเท่าเดิมเอาเฮ้ย boost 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 เอาแล้วเอาแล้วอ้าไฟดูดยาไฟดูดโอ้ย เอาเว้ย เอาว่ะ สัตว์กินพืชเจอกินพืชเอ้ยสัตว์กินเนื้อเจอกินเนื้อ เมื่อกี้แม่งกินกูเหรอเมื่อกี้มึงช็อตกูเหรอ เอาละครับเริ่มมาอยู่ในยุคที่มันมีพวกไอ้นั่นแหละครับ โอ้ตัวอย่างควายเลย อยู่ในยุคที่เริ่มมีหอยแล้วนะหอยเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยกินอะไรกัน กินอะไร อ้าวมึงอีกตัวมึงอีกตัวทำอะไรกินอะไรเฮ้ยกินไม่หมดอะแงบ โอ๊ยโอ๊ยอ๋อมีการซ่อนตัว ซ่อนตัวเหรอซ่อนตัวใช่ไหม ฉกแม่งกินไม่หมดอุ้ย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 เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรกูเอาเลยเว้ยเริ่มเติบโตว่องไวขึ้นเรื่อยๆหลังจากมีเจ็ดโอ้ยโอ้ยกัดกัดว่ามันตายตายหายหมด หน้าจอเริ่มไปไม่ทันแล้วครับตอนนี้ เราใกล้อยู่จุดสูงสุดของการวิวัฒนาการแล้วนะครับตอนนี้ เอ้ยโอ้โหมีการบอกย่างแรกเอ้ยย่างแรกย่างแรกล่างล่างแยกเออ โอ้โหโอ้ยพิษ โอ้ยพิษบานเลย โอ้ยโอ้ยเบาๆ โอ้โห อ๋อนี่คือท่ากินเราใช่ไหมตกใจนึกว่าโดนอะไร ไม่ได้โดนนะใช่ไหม เอาแล้วเว้ย เอาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น มันเริ่มมีมันสมองแล้วผมโอเคเริ่มฉลาดขึ้นเพราะเริ่มมีสมองแล้ว โอเคตอนนี้พัฒนาการสำเร็จแล้ว เรามีสมองแล้วสามารถเติบโตต่อได้เพื่อจะไปสู่ evolution ครั้งต่อไปนะผม ถามว่าจะไปเลยไหมบอกเลยว่ายังไม่ไป เพราะอะไรยังไม่ไป เดี๋ยวเราจะเรียกหาคู่และวิวัฒนาการครั้งสุดท้ายก่อนครับ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่ง กินไม่หมดก่อนดูก่อนว่าค่าค่า evolution เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโอเคไม่ได้ครับเดี๋ยวเรา วิวัฒนาการขั้นสุดท้ายก่อนเนอะแล้วเราค่อย วิวัฒนาการโลกต่อไปนะครับ โอเค วิวัฒนาการขั้นสุดท้ายเดี๋ยวเราจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ย มีความเร็วแล้วกันนะผมเอ้ยไม่ใช่ดิควรจะมีพิษนะเพราะไหนๆก็ไหนๆก็เป็นในนี้แล้ว ไหนๆเราก็เป็นพวกสายพันธุ์ที่กินเนื้ออยู่แล้วนะผมเราเน้นพิษ เพิ่มความเทพนิดนึง โอเคนี่ไว้ห่างครับ ส่วนปล่อยพิษไว้ข้างตัวครับผมนี่เพื่อป้องกันการโดนทำร้ายด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็เหลือเหลือห้า point เอาเป็นดวงตาแล้วกันครับ มันน่ากลัววะดวงตาเนี่ยฮะ เอาเป็นจะว่าสามตาก็ไม่น่าใช่เอาเป็น เอาเป็นตาตาซ้อนแล้วกันเนาะเออ เอาเป็นตาใน จะดีหรือว่ามันน่าเกลียดแปลกๆว่ะ เออนี่การตาข้างตัวครับนี่เออน่าเกลียดหนักเลยว่ะ เออ ตาหลังอ่ะยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย เฮ้ย โอเคแล้วกันเอางี้แล้วกันครับเอาเป็นตาตาพิเศษ นี่ตากลางกูดูกูเป็นเทนจินทังแล้วกันนะไป โอเค ออกมาเลย โอเคครับทีนี้เราก็ปล่อยพิษได้อะไรได้นะผม work มาก โอ้ย อุ้ยโดนดูด อุ้ยพิษเจอโคตรพิษว่ะวิวัฒนาการแล้วกันครับ โอเคช่วงของการวิวัฒนาการมีบ่งบอกนะผมว่าเกิดอะไรขึ้นนะผม ก็ หลังจากที่เราได้บอกมันอาตอนแรกเนี่ยที่เราเลือกว่าเป็นสายของกินเนื้อหรือกินพืชเนี่ยอยู่ที่การวิวัฒนาการของเราด้วยนะผมคือเราทำเรากินไปกี่ตัวเราวิวัฒนาการโดยการได้รับอะไรเพิ่มไปนะผมเนี่ยเกิดการตายครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็ ตอนนั้นนะสรุปแล้วเราอยู่ตอนแรกเนี่ยเรากินกินน้อยนะผมก็ตอนแรกอยู่ในสายของกินได้ทั้งพืชและสัตว์แต่ตอนนี้เรากินได้แต่สัตว์เท่านั้นนะผม กินได้กินได้แต่สัตว์เนี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้นจะทำให้เราเนี่ย ไม่เป็นมิตรกับไม่เป็นมิตรไม่เป็นมิตรกับคนอื่นเขานะผมตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดร้อยล้านปีนะฮะก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นนะผม เราไปเริ่มต่อเลยครับ ขึ้นบกครับผม landfall นะฮะ เริ่มขึ้นบกแล้วนะผมก่อนขึ้นบกเนี่ยทำให้เราต้องมีจำเป็นที่ต้องมีขานะครับ อ่านี่คือวิธีการไปแล้วใช่ไหม เอ้าวิธีการต่อได้ตรงนี้เหรอเนี่ยโถนึกว่าวิธีการต่อไม่ได้แล้ว ขั้นแรกครับเราควรจะมีขาก่อน ขามีหลายแบบ แบบนี้อะ work ป่ะ โอ้โห เฮ้ยอุบาทชิบหาย นี่เหรอครับเดี๋ยวโตโตเอ้ยมันเหมือนมันขาลิงแปลกๆวะแล้วเนี้ย นี่ไม่เหมาะเลยนี่แหละถูกแล้วครับเราควรจะต้องมีกล้ามเนื้อขาอันแข็งแรงเพราะเราเป็นนักล่านั่นเอง ขาอันทรงพลังไม่ได้ดิมันก็ใหญ่ไป เอ ควรเป็นอย่างนี้ถูกแล้วแล้วก็ เออ เอ้ยมีการเพิ่มข้อกระดูกด้วยเหรอวะไม่น่าเกลียดกันไปละ โอเค เอาว่ะได้แล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาก่อนลงก่อนเออ เอาว่ะเฮ้ย เราเริ่มที่จะโอเคละ อ่ะนะ โอเคเลย เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงเอาไว้บนหัวเลยตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงแต่งแต้มก่อน เอาว่ะ โอเคอยู่ เอ้ย work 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 โอเคครับ พิษเนี่ยเราจะปล่อยจากด้านด้านหลังเป็นไอพ่นเอ้ยอันนี้คือเจ็ตใช่ไหมโอเคเจ็ตอยู่ด้านล่างครับไอพ่นพิษด้านหลังครับนี่ แล้วก็นี่ครับ อ่ะ หางขึ้นมานิดนึงโอเค นี่เลย work เดี๋ยวเราว่าเราลดกระดูกไปข้อหนึ่งเดี๋ยวเนาะ ลดไงวะ เอ้ย ถูกแล้วแหละ เพิ่มนี่มันเพิ่มหนักกว่าเดิมเหมือนกันนะทำเล่นไป โหแม่งแต่งแต่งแต่งยากมากอะจริงๆการเล่นสปอร์นี่เป็นอะไรที่ใช้มันสมองเบื้องลึกของมนุษย์นะ ฮึบ นี่เลย ปากใหญ่ไปใหญ่เกินไปโอเค เอา เยสเอากลับมาได้ครับไม่เป็นไร อึ๊บอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค นี่แหละ work ผมว่าเราตาทิ้งเถอะไม่ work เลย อย่างอื่นยังพัฒนาต่อไม่ได้ครับปล่อยแม่งไว้งั้นอะไม่ต้องมีตาเพิ่มนี่แหละ work สุดแล้ว โอเควิธีการเสร็จสิ้น โอเคผมว่าเรามาต่อกันใน part หน้าเนี่ยสำหรับเกมที่ว่า Spore นะครับเพราะว่าตอนนี้เราขึ้นสู่ช่วงของการ สร้างคือเราสิ้นสุดการการสร้างเซลล์แล้วตอนนี้ถึงการสร้างอองค์ประกอบเพราะเราขึ้นบกเรียบร้อยแล้วผมก็เดี๋ยวติดตามต่อ part หน้าครับผมขอบคุณรับชมว่าผมอยู่ผมนายปริ้นรายการรายการ Starter ผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เย้ตัดตรงนี้แล้วกันครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ